TOYOTA SIENTA ตัวนี้เป็นรถ ไม่ใช่โฉมในบ้านเรานะครับเป็น Sienta ในโฉมในของพวกที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ลูกค้าเข้ามาทำการเปลี่ยน จอ Android นะครับผมอันนี้ของเดิมเป็นวิทยุ2ดินธรรมดานะครับผม อันนี้ก็จอลายหมดละแล้วลูกค้าอยากได้เป็นจอ Android นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับผม คันนี้ก็ของเดิมมีกล้องถอยหลังมาอยู่แล้วนะครับแต่เป็นกล้องรุ่นเก่านะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยน เป็นกล้องAHD ให้นะครับ อันนี้เป็นกล้องรุ่นเก่าเขา ครับผม TOYOTA SIENTA โอเคครับผมเดี๋ยวทำการ ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันอีกทีครับเปลี่ยนเป็น9นิ้วเลยนะครับผม โอเคครับ TOYOTA SIENTA นี่เป็นโฉมตัวนอกนะครับผมอันนี้รถปี 2005 นะครับ อันนี้ของเดิมเป็นจอ 7 นิ้วนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าเข้ามาให้เช็คจอนะครับจอเป็นลายนะครับก็ อยากได้เป็นจอ Android ครับอันนี้ก็ จัดจอ Android 9 นิ้วให้ครับ อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นแถมกล้องหน้า Android นะครับ ครับผม ตัวนี้ก็ลูกค้าเพิ่มกล้องถอยหลัง AHD อีก1ตัวนะครับ ครับ นี่ครับกล้องถอยหลัง AHD ครับ
Unstoppable today.
นี่ครับ
You'll never see what's hiding out, hiding out
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับจอ Android 9 นิ้วนะครับผมToyota Sienta ครับ นี่ก็ตัวนอกเลยครับสายญี่ปุ่นเลยครับผม กล้องถอยหลังของเดิมเป็นกล้องเลนธรรมดานะครับก็ทำการเปลี่ยนเป็นกล้องถอยหลังเลน AHD นะครับก็ชัดขึ้น ครับก็จะประมาณนี้ก็เปลี่ยนตัวเก่าออกนะครับใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับผมให้มาดูครับก็ฝังเข้ารูปครับ นี่ครับฝังเข้ารูปเลยครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ
Unstoppable today. Unstoppable today.
ท่านใดสนใจงานติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับผมก็ทักสอบถามได้ครับ ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับผม ขอบคุณครับ
I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a pusher with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single day. I'm so